สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็แวะมาทักทายเนาะทุกคนเนาะ แวะมาทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเลยเนาะ พัดลมเสียงดัง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ มันฮ้อนแต่เช้าเลยเนาะมื้อนี้เนาะ กะมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะ กะมื้อนี้กะสิแวะมาขอบคุณอ้ายใหญ่ใจดีของเราเนาะ พี่ชายทุกๆคนเลยเนาะ ที่อ่าคอย support อยู่เบื้องหลังช่องปองสาวบ้านนาเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ กะบ่มีอิหยังหลายเนาะ แวะมาขอบคุณมื้อนี้เนาะ ขอบคุณดีใจหลายๆเนาะที่คอยแบบว่า support อยู่เบื้องหลังช่องปองสาวบ้านนาเนาะ ทั้งที่เอ่ยชื่อแล้วก็บ่เอ่ยชื่อก็ดีเนาะทุกคนเนาะ กะขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเนาะ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาใกล้เนาะ ขอให้โชคให้หมาน ขอให้ร่ำให้รวยเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อเนาะ สำหรับอ่าผู้ใหญ่ใจดีที่คอย support ปองอยู่เบื้องหลังช่องปองสาวบ้านนาทุกคนเลยเนาะ กะมื้อนี้ก็แวะมาบอกข่าวดีนะทุกคน จริงๆแล้วเดือนนี้เป็นเดือนเกิดเนาะ เดือนเกิดของปอง จริงๆแล้วเกิดนู้น ยี่สิบสาม ตุลานะทุกคน เกิด ยี่สิบสาม ตุลา แต่ว่าค่าเค้กวันเกิดมาแล้วเนาะ ล่วงหน้ามาแล้วเนาะ <laughs> จากอ่าอ้ายบุญโฮมเนาะ เพิ่นว่าส่งค่าเค้กวันเกิดมาให้แล้วนะว่าซั่นเดะ แล้วก็ยังบ่พอเท่านั้นนะทุกคนเนาะ อ่า แม่ใหญ่ก็ได้ น้องจอยก็ได้ค่ะ เค้กเนาะ <laughs> มื้อ มื้อสันวันดีเนาะพี่น้องเนาะ อันเกิดเดือนเดียวกันสามคนเนาะ น้องจอย แล้วก็แม่ใหญ่ แล้วก็ปองเนาะ อ้ายเพิ่นก็ใจดีซื้อเค้กให้สามคนเลยเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆเนาะ ซื้อให้น้องสาวแล้วยังบ่พอเนาะ ก็ต้องก็แบบว่ายังเผื่อไปหาแม่ใหญ่แล้วก็หลานสาวอีกผู้อยู่บ้านเนาะ เรื่องจอยนั่นเองเนาะ เพิ่นจะเพิ่นเกิดวันที่สิบเนาะ อันน่ะสองคนน่ะเพิ่นจะเกิดวันที่สิบตุลาเนาะ อีกอ่ามื้อสองมื้อนี่แหละเนาะทุกคน ได้อันโอนเงินเมื่อให้แล้วเด้อเนาะ เป็นธุระให้เรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับอ้ายยิ้มเนาะ ค่าเสื้อ ค่าเสื้อให้หลานๆเนาะ โอนส่งต่อให้เรียบร้อยเลยเด้อ ยิ้มเด้อ ขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบคุณทั้งสองคนเลยที่เมตตาครอบครัวของสาวบ้านนาเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ <laughs> ก็ตื้นตันใจนะทุกคนแบบว่า ก็บ่รู้สิมีหยังตอบแทนดอกเนาะพี่น้อง มันบ่มีอิหยังที่ตอบแทนนอกจากว่าคำว่าขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ฮักและแพงแบ่งปันแล้วก็เมตตาปองแล้วก็ครอบครัวของปองเนาะ ขอบคุณหลายๆจากใจเลยเนาะ <laughs> ขอให้มีความสุขเนาะ ขอให้ครอบครัวแบบเจริญเจริญเนาะ เฮ็ดอิหยังคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเด้อเนาะ ขอให้ได้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะที่ให้ให้ปองมาแล้วก็ครอบครัวของปองมาเนาะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะที่คอยเข้ามาให้กำลังใจมารับชมคลิปมารับชมโฆษณาให้เนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ บ่ว่าสิอยู่หม้องใดแจใดก็ดีเนาะทุกเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจของสาวบ้านนาแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอย support อยู่เบื้องหลังเนาะ เป็นแรงผลักดันช่องของสาวบ้านนาให้ยังอยู่ได้เนาะ ก็บ่มีอิหยังสิเว้าหลายเลยเนาะทุกคนดีใจดีใจเนาะ ดีใจ อ่า ที่โลกออนไลน์พาให้มาพบพ้อคนดีๆเนาะ ได้มารู้จักคนดีๆ ก็ขอบคุณเอื้อยอ้ายทุกคนเลยเนาะที่คอยมา support แล้วก็สนับสนุนช่องปองสาวบ้านนาให้ยังดำเนินไปได้อยู่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ มื้อนี้ก็สิมาสั้นๆนะทุกคน มาเพียงเท่านี้เนาะ มื้อนี้สิไปตัดผมนะทุกคน ผมปองมันร่วงแรงเนาะ ผมร่วงอย่างหนักเลยนะทุกคน มื้อนี้เดี๋ยวสิไปตัดผมมาถ้าเบิ่งว่าสิได้มาแบบใด คือผมปองแบบร่วงอย่างหนักเลยนะทุกคน มันเป็นแบบอิหยังก็บ่รู้ ก็เลยแบบว่าบอกละจ้างว่ามื้อนี้ไปธุระก่อน ละจ้างว่าสิไปไส ปล่อยให้งงว่าได <laughs> นะทุกคน คือผมร่วงแรง ลองไปตัดเบิ่งเผื่อมันจะหายร่วงเนาะทุกคน ผมเก่าร่วงออกไป ผมใหม่ขึ้นมา แต่ว่าไม่สีดำนะทุกคนนะ ผมใหม่ขึ้นมาเป็นสีขาวแล้วนะ <laughs> ผมใหม่ขึ้นมาเป็นสีขาวเลยนะ บ่แม่นสีดำนะทุกคน อันตรายมากเลย บ่ไหวบ่ไหวเนาะ บ่งบอกถึงอายุที่เปลี่ยนไปนะทุกคน ยี่สิบสาม ตุลานี้ก็เปลี่ยนพศใหม่แล้ว เปลี่ยน <laughs> อายุเพิ่มขึ้น มีแต่น้ำหนักกับอายุที่เพิ่มขึ้น เงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นคืออายุนี่ก็คือสิดีอยู่ ปีละหลายล้าน เนาะ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้ทรงอิหยังมาเนาะ ตัดสั้นเลยบ่พี่น้อง เอ่อ หัวหยองหัวโหยงหลายเนาะทุกคน ปองบ่ค่อยได้ปล่อยผมนำบ่หรือจั่งใด มันเลยผมร่วงเนาะ ผมร่วงหลายทุกคน มัน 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 มันขึ้นมาใหม่อ่ะ มันไม่เป็นสีดำนั่นติ มันเป็นสีขาวเนาะ อันตรายมากเลยนะทุกคน มื้อนี้ก็สิมาจมส่ำนี้แหละเนาะทุกคน แวะมาขอบคุณอ้ายๆเราเนาะ ที่คอย support อยู่เบื้องหลังเนาะ <laughs> จริงๆเราบ่ทันได้ฮอดวันเกิดนะ ได้ค่าเค้กวันเกิดมาแล้วเนาะ จากอ้ายบุญโฮม ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อเนาะ ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนาะ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้ออ้ายเด้อ อ่า สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งโฆษณาให้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจปองสาวบ้านนา แล้วก็คอย support อยู่เบื้องหลัง ทุกๆคนเลยเนาะ ที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ มากดติดตามเนาะ ถึงแม้นว่าช่องก็บ่ได้มีอิหยังน่าสนใจมากมายเนาะ แต่ว่าก็ยังแวะมาให้กำลังใจอยู่เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ปองก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวปองจะออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวจะไปตัดผมก่อน เดี๋ยวสายมาแล้วคนหลายเนาะ ดูกันนะทุกคน อยู่นี่นะตัดผมบ่ค่อยแพงปานใดดอก ร้อยกว่าบาท แต่ว่าให้มันเป็นทรงนะ พอบ่ <laughs> พอเนาะทุกคน นับเหรียญไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปแล้วนะทุกคน มารอลุ้นกันว่าปองสิได้ทรงใดมาเนาะ อยากย้อมสีอยู่แหละทุกคน เพราะว่าผมหงอกขึ้นหลาย เหลือเกินนะทุกคนนะ ยังบ่ทันได้เข้าเลขสี่นะเนี่ย อีก สองสามปีก็เข้าเลขสี่แล้วนะทุกคน บ่น้อยแล้ว เฒ่า เริ่มเฒ่าแล้ว เริ่มใหญ่แล้ว <laughs> ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย สบายดีเด้อ